สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้สิมาเฮ็ดเป็นเมนูนะครับผมข้าวผัดพริกเผานะครับผม เป็นสูตรของผมเองครับผมสมัยเฮ็ดร้านอาหารนะครับเฮ็ดให้พนักงานกินนะครับผมใส่กระเทียมครับสูตรนี้บ่ได้เฮ็ดกินหลายปีแล้วพี่น้องอันนี้เป็นหมูชิ้นพี่น้องใส่หมูสับก็ได้ครับใส่ไข่ลงไปครับผัดที่ข้าวผัดแล้วครับผมแต่ว่าเขาดัดแปลงเป็นใส่พริกเผาไข่สุกแล้วครับพี่น้องใส่เข่าลงไปเลยอ่ะจากนั้นใส่พริกเผานี่ครับผัดให้เข้ากันแล้วค่อยมาปรุงเครื่องเอาครับครับผัดให้เข้ากันประมาณขนาดนี้แหละพี่น้องครับเราปรุงเครื่องครับผมปรุงเครื่องกับว่ามีอย่างไรครับพี่น้องบักชูครับซอสฝาเขียวนะครับตัดเกลือครับลงไปจักหน่อยหนึ่งพริกไทยครับน้ำตาลไม่ต้องใส่ก็ได้พี่น้องเพราะว่าพริกเผามันหวานอยู่แล้วสูตรนี้ผู้ใดใส่หอมหัวใหญ่ก็ได้นะครับผมแต่ผมบ่ใส่นะครับบางคนเขาก็สิบ่ใส่ไข่นะครับแต่ว่าผมผัดใส่ไข่ไปพร้อมสูตรไปสูตรมันเนาะครับเนาะผัดอ่าพี่น้องชิมเบิ้งโอเคเลยครับผมแซ่บขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องโรยต้นหอมครับคือคล้ายๆข้าวผัดแหละพี่น้องแต่ว่าเขาดัดแปลงมาใส่พริกเผาเอามันสิมีรสชาติอีกแบบนึงนะครับครับกระเซ็นเรียบร้อยครับพี่น้องข้าวผัดไข่พริกเผานะครับไปครับพี่น้องเอ้ยกินกับแตงกวาครับเสียบเลยนี่โอ้ยางหอมโอ้จานบอกง่ายเลยครับผมแล้วครับผมแซ่บๆน้ำกันครับผมข้าวผัดไข่หมูพริกเผา